ทางไหน โอ้ย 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 ยังอะวะนี่ ยังกันนะลูก เอา เอา หอมกัน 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 แต่ทางนี้ยิงเขียว <laughs> อะ รักเฮงด้วยสิ บอกพี่ถุงเงิน พี่ถุงเงินบอกรักเฮง เออ ลุงทองก็บอกรักเฮง รักเฮง นั่นนะ รักกันสิลูก รักกัน รักกัน พี่ถุงเงินรักไหม พี่ถุงเงินรักก็ขึ้นมาสิ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว เฮงอย่าเฮ็ด ตีเฮงปึงปึง โอ้โห อีหล่าลูก โอ้ โอ้ ตายลูกข่อย อุ้ย เฮงนี่ มาแกล้งเขา มาแกล้งเขาทำไม ไหนเอาหน้ามาดูดิ ว่ามาแกล้งหมู่เขาตัวนี้ หืม มาแกล้งเขาอยู่หั่นน่ะ หืม โอ้ย พี่น้อง บ่ได้พาไปเฮ็ดหมัน เหี่ยวคับบ้านอยู่ ข้อยละเมื่อย เวียนหัวนำมัน เฮง อ่ะ ไป ไปลูก ย่างเข้าไป ย่างอ้อมบ้านไปเลย พุ้นน่ะ ดึงผ้าลงหมดละ โอ้ย อยู่จังซี่แหละ เจ็บไหมล่ะ แล้วหนูกระโดดลงทำไม แม่จะเอาหนูลงอยู่ เนี่ย หนูไปกระโดดลงมันก็เจ็บเล็บนะสิ เล็บยาวทิ่มเนื้อเนี่ย ฮะ เจ็บใช่ไหม ของอันนี้เมื่อกี้สิกระโดดขึ้น กระโดดขึ้นกรง อันเล็บของ กระโดดขึ้นหลังกรง เว้าผิดพี่น้อง เจ็บไหมอ่ะ ฮะ อ่ะ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ก็ไม่เยอะ ตาขวางใส่เขาอีก <laughs> แล้วกระโดดลงทำไม แม่จะเอาลงอยู่ แม่มัวลบกับเฮง เออ แม่ขอโทษนะ ขอโทษนะคนสวย คนสวย เฮงย่างไปอ้อม อ้อมบ้าน โอ้ย มื้อนี้วัดความดันพี่น้อง 180 แนวใด แต่ว่ามันพันเองอะ มันพันแขนน่ะ อันหม่องพันนั่นน่ะ มันพันยาก กว่าสิพันได้ก็สูนให้เจ้าของก่อน บัดนี้ความดันก็ขึ้น <laughs> ทั้งปวดแข้วนำ มื้อนี้เหงือกบวมพี่น้อง คือยังกินน้ำหลายอยู่ แต่ว่าอัน มันโยก มันโยกว่าในหม่องใส่อัน บ่ฮู้ว่าผู้ใดใส่ฟันปลอมสิเข้าใจอยู่มั้ง อธิบายบ่ถูก หม่องที่เขาให้เฮาใส่แล้วเขาไปเกาะอัน โอ้ เว้าแล้วก็เสียว <laughs> เสียวฟัน เออ อีหล่าแม่ปวดฟัน อย่าเห่า โอ้ย ง่วงก็นอนไป แม่ไม่กวนละ แม่จะไปทำงานบ้านละ เออ นอนซะเด้อ วันนี้กินลูกชิ้นแต่เช้าเลย เออ แม่ว่าสิเฮ็ด มื้อเช้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ปูอัด มันจั่งบ่แข็งแหม มันก็นิ่มๆ นะ ก็ลูกก็กินลูกชิ้น แม่ก็กินปูอัด น้อย น้อย บ๊ายบายก่อน ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องน้องๆ บ่มีสาระอิหยังก็อย่าว่ากันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์น้องๆ ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า